สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ผู้ปกครองทางบ้านแล้วก็นักเรียนทุกคนนะคะ เรายังคงเรียนการสอนช่วง On Demand On Hand นะคะของโรงเรียนบ้านตลิ่งสูง วันนี้คุณครูชุติมาแก่นจันทร์คุณครูกวางเช่นเคยนะคะ ก็จะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ by ครูกวางนะคะ นักเรียนรู้จักกันดีนะคะครูกวางอยากฝากให้นักเรียนนะคะ ส่งงานให้ครบกันทุกคนนะคะ เพื่อที่นักเรียนนะคะจะได้มีคะแนนผ่านกันทุกคนนะคะ อย่าลืม เข้ามาเรียนกันเยอะๆนะคะ จะได้ เก่งๆนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์ของโรคระบาดโควิดจะรุนแรงขนาดไหน การเรียนการสอนเราก็ยังไม่หยุดอยู่กับที่นะคะ คลิปวิดีโอนี้ตามคุณครูกวางมาเลยนะคะ
อ่านะคะมาดูนะคะวันนี้เราจะมายังคงอยู่ที่เรื่องของ การหาผลหารนะคะของตัวตั้งแล้วก็ตัวหารโดยการหาตัวไม่ทราบค่านะคะวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะโยงเส้นโดยฝึกคิดอ่าให้เร็วขึ้นเนาะ พร้อมกันหรือยังคะพร้อมแล้วนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าสามสิบห้านะคะ วันนี้เป็นคลิปวิดีโอของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่สามหน้า สามสิบห้า นะคะ โดยเราจะหา อะไรคะ หาตัวไม่ทราบค่าของตัวตั้งตัวหารนะคะ ก่อนหน้านี้เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ทั้งของตัวตั้งและตัวหาร วันนี้มาทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม หาตัวไม่ทราบค่าของตัวตั้งตัวหารนะคะ โดย ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและก็การหารนะคะพร้อมแล้วมาดูกันเลยนะคะ นักเรียนดู ข้อที่หนึ่งนะคะ อะไรก็ไม่รู้หารด้วยห้าใช่ไหม เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะคะ อะไรก็ไม่รู้หารด้วยห้าเท่ากับยี่สิบเจ็ด ต้องการหา ตัวไม่ทราบค่าของตัวตั้ง นักเรียนก็ต้องนำอะไรคะ ฮะ นำ ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ ยี่สิบเจ็ดมาคูณห้าเท่ากับเท่าไหร่ หรือนำห้ามาคูณยี่สิบเจ็ดก็ได้นะคะ อ่า เพราะว่าการคูณมีสมบัติการสลับที่ อ่า ทีนี้เวลาตั้งคูณ อ่า คูณหา ก็คือเอาผลลัพธ์คูณกับตัวหารนะคะ ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็ตั้งคูณเลยค่ะ ยี่สิบเจ็ด คูณ ห้า นะคะ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ใช่ไหมคะ ใส่ห้าทดสามนะคะ ห้า สอง สิบ บวกกับสามเป็น สิบสาม นะคะ ฉะนั้นตอบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า อ่า ทีนี้ถ้าอยากจะรู้ว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า อ่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า เนี่ย ถูกไหม ตรวจคำตอบ เราก็ลองหารสั้นดู หารด้วยห้า ใช่ไหมคะ ห้าอะไรได้หนึ่ง ห้าหนึ่งห้า ไม่มีใช่ไหม ห้าหนึ่งห้า ฉะนั้นต้องควบเลย ห้าอะไรได้สิบสาม ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า เกิน ต้องเอา ห้าสองสิบ นะคะ ห้าสองสิบ เหลือสิบ แล้วก็สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เหลือสาม ก็ใส่สามเล็กๆ หน้าห้า ก็จะกลายเป็นสามสิบห้า นะคะ ห้าอะไรได้สามสิบห้า ห้าเจ็ด สามสิบห้า ลงตัวพอดีเป๊ะ ฉะนั้น ตัวนี้เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด โอเคไหมคะ ฉะนั้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตรงนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ฉะนั้นนักเรียนก็มาดูฟัง อ่า ในแบบฝึกหัดเลย หนึ่งร้อยสามสิบห้า อยู่ตรงไหน อ่า อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็โยงเส้นเลยค่ะ คำตอบที่ถูกต้องของข้อที่หนึ่ง ชึบ ใช้ไม้บรรทัดนะคะ อย่าขีดกับมือนะจ๊ะ ใช้ไม้บรรทัดนะจ๊ะ อ่า ทีนี้มาดู ข้อที่สองนะคะ หาของตัวหารบ้าง อ่า อยากทราบของตัวหาร เราก็ต้องหาอะไรมาคูณ ใช่ไหม นิดนึง อ่ะ อยากทราบของตัวหารใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็ต้องหาว่า สามสิบสอง คูณกับอะไรก็ไม่รู้ได้เท่ากับ สองร้อยยี่สิบสี่ อ่ะ ลองดูหาตัวคูณนะคะ ลงท้ายด้วย สี่ อ่า สอง สอง สี่ ใช่ไหมคะ อะไรลงท้ายด้วย สี่ บ้าง อ่า เจ็ด สอง สิบสี่ ใช่ไหมคะ ลงท้ายด้วย สี่ ฉะนั้นลองหาผลคูณดูว่า สามสิบสอง คูณอะไร อ่ะ มาลองดูนะคะ สามสิบสอง คูณ เจ็ด อ่ะ ลองดูนะคะ เจ็ด สอง สิบสี่ ใส่ สี่ ทด หนึ่ง นะคะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ บวกกับที่ทด หนึ่ง เป็น ยี่สิบสอง อ่ะ ลงตัวพอดีเลย ฉะนั้น สามสิบสอง คูณกับ เจ็ด เท่ากับ สองร้อยยี่สิบสี่ อ่า แสดงว่าคำตอบของตัวหารตรงนี้ก็คือ สองร้อยยี่สิบสี่ หารด้วยอะไรคะ หารด้วย เจ็ด นั่นเองนะคะ หารด้วย เจ็ด นั่นเอง ตรวจคำตอบ ลองตรวจดูซิว่า สองร้อยยี่สิบสี่ อ่า สองร้อยยี่สิบสี่ หารด้วย เจ็ด เท่ากับ สามสิบสอง จริงไหม เจ็ด คูณอะไรได้ สอง คะ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด อ่ะ ไม่มีใส่ศูนย์ควบเลย เจ็ด คูณอะไร ยี่สิบสอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เกิน ต้องเอา เจ็ด สาม นะคะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เหลือเศษหนึ่ง อ่ะ ใส่ลงไปเล็กๆนะคะ ก็กลายเป็น สิบสี่ เจ็ด สอง สิบสี่ อ่ะ เห็นไหมคะ สามสิบสอง ถูกต้อง ฉะนั้นข้อนี้ตอบ เจ็ด โยงเส้นมาเลยนะคะ เจ็ด อยู่ตรงไหน อ่า หาเจอยังคะ อ่า เจ็ดตรงนี้ก็โยงเส้นนะคะ อ่า ทีนี้มาดูของข้อสามนะคะ อะไรก็ไม่รู้นะคะ หารด้วย สาม เท่ากับ สามสิบห้า ถ้าต้องการหาตัวตั้ง เราก็นำอะไรคะ อ่า สามมาคูณกับสามสิบห้าว่าเท่ากับเท่าไหร่ หรือเอาสามสิบห้ามาคูณกับสาม เท่ากับเท่าไหร่ก็ได้นะคะสลับที่กันก็ได้เพราะการคูณมีสมบัติการสลับที่ก็นำสามสิบห้าคูณกับ สามนะคะ สาม ห้า สิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งนะคะสาม สาม เก้าบวกกับที่ทดหนึ่งเป็น สิบฉะนั้นคำตอบตรงนี้คือหนึ่งร้อยห้า นะคะหาตัวตั้ง มีคำตอบข้อไหนคะอ่าโยงเส้นไปเลยนะคะ อ่ะต่อไปข้อที่สี่หาของตัวหารนะคะเราก็ต้องไปดูว่าเจ็ดสิบสองคูณกับอะไรอ่านี่คือหาของตัวตั้ง นะคะนี่หาของตัวหารเจ็ดสิบสองคูณกับอะไรก็ไม่รู้ได้เท่ากับสองร้อยแปดสิบแปดนะคะ เอเอาอะไรมาคูณกับตัวข้างหลังลงท้ายด้วยแปดนะคะ เก้า สอง สิบแปดเอาลองดูสิเอาเจ็ดสิบสองคูณเก้าได้ไหมลองดูเจ็ดสิบสองคูณเก้านะคะสอง เก้า เก้า สอง สิบแปดใส่แปดทด หนึ่งนะคะเก้า เจ็ด หกสิบสาม หกสิบสี่อ่ะหกร้อยสี่สิบแปดแสดงว่าเกินเราต้องการแค่สองร้อยแปดสิบแปดแสดงว่าเกินฉะนั้นอ่ะเอาได้ไหมค่าเก้าไม่ได้ฉะนั้นเราต้องหาตัวต่อไปเจ็ดสิบสองคูณ อ่ะ สี่ สอง แปดใช่ไหมคะอ่ะลองคูณสี่นะคะสี่ สอง แปด สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดอ่ะลงตัวพอดีเลยฉะนั้นตรงนี้เจ็ดสิบสองคูณกับสี่นะคะเจ็ดสิบสองคูณกับสี่ฉะนั้นสองร้อยแปดสิบแปดหารด้วยสี่เท่ากับเจ็ดสิบสองอ่ะลองตรวจคำตอบดูว่าจริงไหมนะคะเราก็ลองเอาสองร้อยแปดสิบแปดหารด้วยสี่ สี่อะไรได้สองคะสี่ หนึ่ง สี่อ่ะไม่มีใส่ศูนย์นะคะควบยี่สิบแปด สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดนะคะสี่ สอง แปดลงตัวพอดีเลยเท่ากับเจ็ดสิบสองโอเคไหมคะฉะนั้นตรงนี้สี่ โยงเส้นเลยจ้า โอเคนะคะเดี๋ยวคุณครูกวางฝากให้นักเรียนทำข้อ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะในแบบฝึกหัดหน้าสามสิบห้านะคะของคลิปวิดีโอวันนี้คุณครูฟังฝากไว้แค่นี้นะคะเจอกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ